GarminForerunner245Music เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย สาเหตุทำไมถึงชำรุดนะครับ เพราะสายชาร์จของลูกค้านะครับ มีอาการช็อตนะครับชำรุดถึงแม้ว่าจะเป็นสายแท้นะครับ ก็ช็อตชำรุดนะครับ ส่งผลให้ชิประบบไฟบนบอร์ดชำรุดไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้ อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะที่ 48%แล้วนะครับ ต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะ ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้นำมาวางไว้ที่บนมือนะครับ นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ อัตราการเต้นหัวใจวัดได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าที่สำคัญก็คือ ต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่นนะครับ ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับที่ 49%พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ขอบคุณมากนะครับ ทางร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่Garmin แท้ 100%ครับ ขอบคุณมากครับ